คือบ่แคบ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายอรุณมายายข้าวสากในวัดป่าอศิลวาทเกาะเกิง หรือวัดเกาะเกิงค่ะ ที่อยู่บ้านเกิง ตำบลเกิง อำเภอเมืองมหาสารคามนะคะ ซึ่งเจ้าอาวาสก็คือหลวงพ่อตุ้ม หรือว่าพระอาจารย์กมล กัตตธัมโมนะคะ ที่เพิ่นรักษาอยู่ในนี้ ดูแลป่าไม้ป่ายางอยู่นี่ตั้งแต่ปี 2545 นะคะ ที่เขามาดูแลวัดตรงนี้ ที่อาจารย์มันเขามาดูแลวัด บัดนี้ยายอรุณมื้อนี้มากับตาสมหวังค่ะ พากันมายายข้าวสาก ทางบ้านยายอรุณนี่จะยายข้าวสากก็คือวางกับพื้นดินค่ะ สิมีห่อข้าวน้อย ห่อหยาดน้ำเนี่ยเพิ่นเอิ้นนะคะ เพิ่นเอิ้นว่าจั่งซั้น แต่ว่าอยู่วัดนี้สิมีคนมาบ่หลายดอกค่ะ ก็สิมีบ่หลาย ก็สิมีอยู่สามคนน่ะมั้งค่ะ สามเจ้า สามเจ้าที่เขามา เพราะว่าส่วนมากเพิ่นก็สิไปวัดในบ้าน ใกล้บ้าน แต่ว่ายายอรุณนี่เคยเข้ามาในป่าช้าค่ะ คือเข้ามาตรงนี้ ที่แรกก็คิดว่าสิเข้าไปในบ้าน แต่ว่าเมื่อคืนฝันค่ะ ฝันว่าได้เข้ามายายข้าวสากในพี้ก่อนแล้ว ก็เลยว่า เอ้า ไปก็ไปว่าซั่นดอก มันก็เป็นหม่องที่ว่าบรรพบุรุษเฮาเนาะค่ะ เขามาอยู่ตรงนี้ค่ะ เพิ่นเขามาอยู่ตรงนี้ เขามาอยู่ในวัดนี้ค่ะ เพิ่นเป็นปราสาทเก่า เพิ่นเอามาฝังมาเผาก่อนนี่นะคะ จ้า เดี๋ยวยายอรุณสิพาชมนะคะเนาะ ว่ายายแบบใดจั่งใดค่ะ ค่ะ จ้า นี่คือการยายทางบ้านเฮาค่ะ ถ้าบ่วางกับพื้นก็คือห้อยนำต้นไม้ก็ได้ค่ะ ที่เป็นตองข้าวสาก อันนี้ก็สิเป็นห่อหยาดน้ำค่ะ เป็นหยาดน้ำ อันนี้สิเป็นผ้าพระแม่ธรณีเพิ่นค่ะ บอกกล่าวเพิ่น ให้เพิ่นได้บอกกล่าวเพิ่นให้รับรู้ คืออันนี้เป็นความคิดของยายอรุณเองค่ะ แต่บ่รู้ว่าผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดบ่ แต่ยายอรุณนี่เฮ็ดค่ะ เพราะว่าหากเกิดญาติพี่น้องเฮามาเอาสิ่งเอาของบ่ได้ ก็เลยฝากบุญกุศลนี้ไปนำพระแม่ธรณีเนาะค่ะ ฝากให้เพิ่นเอาไปให้แก่บรรพบุรุษของเฮา ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับนะคะ อันนี้ก็เป็นความคิดความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเนาะ แต่ก็บ่แม่นว่าสิเป็นทั้งหมดเด้อค่ะ ผู้อื่นเพิ่นก็จักสิเฮ็ดบ่เฮ็ด แต่ยายอรุณน่ะเฮ็ดจั่งซี้ทุกปีค่ะ มันเป็นความเชื่อของไผของมันเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือบริเวณป่าเด้อค่ะเด้อ บริเวณป่าที่อยู่ในวัดค่ะ ป่านี่สิร่มรื่นหลายเลยค่ะ อาจารย์เพิ่นมาอยู่ในนี่ค่ะ เพิ่นก็สิดูแลต้นไม้ต้นไม้ รักษาไว้ นี่ค่ะ คือต้นยางใหญ่เลยค่ะนี่ ต้นยางนาเฮานี่แหละค่ะ ต้นยางใหญ่ ต้นยางนา นี่แหละค่ะ เพิ่นก็ดูแลรักษาไว้ เพิ่นส่ำว่าเพิ่นมาดูแลรักษาป่านำล่ะค่ะ ครูบาอาจารย์ที่มาอยู่นี่เพิ่นก็ปฏิบัติดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่าช้าเนาะ ปฏิบัติบ่ดีก็บ่สามารถสิอยู่ในนี้ได้ นี่ก็คือป่าไม้ ป่ายางค่ะ ป่ายาง อันนี้เป็นต้นอีหยังนั่นนะ ต้นชะโนดค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าต้นชะโนดนะคะ นี่ค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็สิมายายข้าวสากไว้จั่งซี้ เป็นตองข้าวสากนะคะ ห้อยไว้นำต้นไม้ อันนี้เป็นต้นชะโนดเด้อค่ะ ที่พระอาจารย์เพิ่นเอามาจากคำชะโนดค่ะ เอามาปลูกไว้ในวัด ได้พากันแซวอาจารย์อยู่ค่ะว่า ตั้งแต่อาจารย์เอาต้นชะโนดมา น้ำท่วมทุกปี ทุกปี <laughs> ก็เลยเว้าหยอกเพิ่นอยู่ อาจารย์ บ่แม่นเอาน้ำมานำบ่ เอาต้นชะโนดมานี่ ว่าซั่นดอก แต่ก็มันก็ท่วมอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เฮาติดซีเนาะค่ะเนาะ บ้านติดซี ติดลำน้ำชี แม่นจั่งใดมันก็ท่วมคือเก่า ก็เว้าเพียงแต่เว้าหยอกเพิ่นซื่อๆ แต่ความเป็นจริงมันก็ท่วมดูค่ะ ท่วมประจำแหละ เพราะว่ามันอยู่ลำน้ำ คันฝนตกมาหลาย น้ำทางเทิงหลาย น้ำเขื่อนหลาย เพิ่นก็ปล่อยลงมาคือเก่านะคะ ก็ท่วมคือเก่า มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับพวกเฮาผู้ติดน้ำ ติดลำน้ำนะคะ ก็เลยบ่ได้คิดอิหยังหลาย ท่วมก็ท่วม มันท่วมดูแล้วว่าซั่น <laughs> บ่ท่วมก็ได้กินข้าว ท่วมก็บ่ได้กินนะคะ ก็มันเป็นเรื่องปกติ มีมาแต่ใดเท่าใด แต่มื้อเกิดเลยล่ะค่ะ ที่ยายอรุณเว้าซะ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยมาก็เป็นจั่งซี้มาตลอดค่ะ ท่วมแน่บ่ท่วมแน่ แต่ละปีเว้นแน่จั่งซี้ค่ะ ท่วมเรียงปีก็มีค่ะ อันนี้สิเป็นป่ายางเนาะค่ะเนาะ ต้นยาง ป๊าด อันนี้มันแม่นเห็ดอีหยังล่ะค่ะพี่น้อง มันดอกใหญ่แท้ ดูค่ะ เห็นเห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง บ่เคยกินซ้ำดอกจั่งซี้ จักเห็ดหยังบุ ดอกบักใหญ่ค่ะ คือเห็ดละโงก แต่ก็บ่แม่นค่ะ โอ้ บ่กล้ากินดอกเนาะค่ะเนาะ แต่มันเห็ดอีหยังมาดอกใหญ่ดอกงามเกลี้ยงคักแท้ อันนี้ก็สิเป็นสะพานค่ะ สะพานที่เพิ่นสร้างสะพานย่างเข้าไปนำกุฏิค่ะ ข้างในสิเป็นกุฏิครูบาอาจารย์เนาะค่ะ เฮาก็สิบ่เข้าไป เพราะว่าก็สิบ่เหมาะสม ที่สิย่างเข้าไปทางในเขตของเพิ่น แต่กี้แต่ก่อนเลาะหมู่นี้ก็เป็นหม่องฝังผีเผาผีแล้วค่ะ เพิ่นก็เอาศพมาเผามาฝังทางนี้ คันผู้ใดตาย ตายโหง เพิ่นก็เอาเข้ามาฝังทางในค่ะ บ่ให้เผาเด้ เอามาฝังพี้ ตายโหงนี่คือตายท้อง ตายตกกกไม้ ฟ้าผ่า งัวควายชนจั่งซี้ค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าตายโหง แต่ก่อนสิบ่ค่อยมีตายอุบัติเหตุเนาะค่ะ เพราะว่ารถลาก็บ่หลาย แต่สมัยนั้นก็โดนๆ มีข่าวเทื่อหนึ่ง เพราะว่าตั้งแต่ปี พ.ศ. 2521 ค่ะ ในป่านี่ ในป่าช้านี่ก็สิบ่มีศพเข้ามาเท่าใด บ่ค่อยมีเลยล่ะค่ะ เพราะว่าน้ำซีกัดเซาะทางขาด บ่สามารถเข้ามาได้ ถ้าเข้ามาก็ต้องนั่งเรือนั่งหยังเข้ามาก็เป็นการลำบาก เพิ่นก็เลยเอาเผาเอาฝังไว้ในวัดค่ะ คันแม่นฝังก็เอาเมรุค่ะ ลงเมรุ 3 ปีเพิ่นก็เอาขึ้นมาเผาประมาณนี้นะคะ ที่ว่าตายอุบัติเหตุเนาะ แต่ลางคนสมัยนี้แม่นตายหยังก็เผาคือเก่าล่ะค่ะ เพิ่นว่ามันง่ายดี ก็บ่ได้หกในวัดในวาเพิ่นนำประมาณนี้นะคะ เพิ่นสิเหลียวบ่เห็น บางคนเหลียวเห็นเมรุซื่อก็ย้านเด้ค่ะ ย้านแล้วไปวัด เหลียวเห็นเมรุก็ย้านแล้ว แต่ว่าซุมื้อนี้มีแต่อยู่ทางนอกล่ะค่ะ เพิ่นบ่เอาเข้ามาทางในดอก บ่เอาเข้ามาในป่าช้านี่อีกแล้ว แต่ว่ามันก็จะเป็นจั่งใดยายอรุณนี่ค่ะ คันบ่คักแม่ค่ะ คันบ่ได้เข้ามายายในพี้ก็เป็นจั่งใดล่ะ คือยังเฮาเคยเนาะค่ะ เคยเฮ็ดอยู่ในพี้ เฮ็ดอยู่ในเกาะพี้ ในป่า ในวัดป่าศิลวาสเกาะเกิง แต่ปี 45 มา ยายอรุณก็ยายข้าวสาก ยายบุญประดับดินก็ต้องเข้ามาในพี้ แต่กี้แต่ก่อน ก่อนหน้านั้นก็อยู่บ้านอยู่ค่ะ อยู่ในบ้านเฮาอยู่ แต่ว่าเฮาก็เคยเข้ามาอยู่ในนี่กับครูบาอาจารย์เพิ่น ก็เลยว่า เอ้า เข้าไปพุ้นละ ว่าซั่นดอก มันยังคัก ว่าซั่นว่า <laughs> ความเชื่อของไผของมันเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮา ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว เฮาก็คิดว่าจิตวิญญาณน่ะก็คือสิบ่อยู่แล้วล่ะค่ะ ไปเกิดไปคานหมดแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นเจ้าหนึ่งที่เพิ่นมายายค่ะ สิเฮ็ดบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ความสะดวกไผมัน แต่ยายอรุณนี่เฮ็ดตามแบบโบราณค่ะ ตามที่พ่อแม่พาเฮ็ด เพิ่นให้เฮ็ดจั่งซี้ พาเฮ็ดแบบนี้ อันนี้ก็คือสิเป็นในอาณาบริเวณศาลาค่ะ ศาลาวัด ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเป็นหม่องไหว้พระสวดมนต์ หรือว่ามีกิจกรรมก็สิมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ศาลา อันนี้จะเป็นศาลากลางน้ำค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดสะพานเข้าไป ศาลามกนะ เพิ่นเฮ็ดเป็นงามๆ ค่ะ อาจารย์เพิ่นออกแบบเองแล้วก็ลงมือเฮ็ดเอง พระธรรมอีหลีค่ะ นะ ศาลากลางน้ำนะคะเนาะ อันนี้สิเป็นศาลาที่ปฏิบัติธรรมแน่ สิเฮ็ดยามมีพิธี ตามหรือว่าญาติโยมมาหลายๆ เพิ่นก็สิเข้ามาทางนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ คือศาลาของวัดป่าศิลวาสเกาะเกิ้ง หรือวัดเกาะเกิ้งนะคะ ถ้าแม่นผู้ใดมีโอกาสมาทางสารคาม อยากเข้ามาเยี่ยมมาเที่ยวมาชมมากราบครูบาอาจารย์ก็เข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวนี้กำลังสร้างสะพานอยู่ค่ะ ยังสิบ่ทันสะดวกปานใด เพราะว่าเพิ่นกำลังสร้างสะพานข้ามน้ำซี เป็นสะพานไม้ค่ะ เป็นสะพานไม้ กำลังสร้างอยู่บ่ทันแล้ว เชิญชวนเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ถ้าผู้ใดเข้ามาทาง คันได้ผ่านทางสารคามค่ะ ปักหมุดมาเลยค่ะ วัดป่าอศิลวาสเกาะเกิ้ง ว่าซั่น สิมีอยู่ค่ะ หรือถามมาก็ได้ค่ะ ง่ายๆ เพราะว่ามีที่เดียว เป็นวัดเกาะนะคะ ค่ะ คลิปนี้ยายอรุณกะขอสวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ